ของก็เลยบ่ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮามีโอกาสแล้วเฮาก็
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งนะครับย่างไปเบิ่งว่าว
ได้มาเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเบิ่งเนาะครับ ครับบ่ได้เสียค่าใส่ใจใดๆนะครับเนาะ
มาเลยครับ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศ
ครับ บ่ได้เสียค่าใส่ใจใดๆเลยครับที่การลงทะเบียน
ภายในงาน ว่าเป็นจั่งใดนะครับยามเช้า
เพียงแต่ว่าเฮา
ครับ บาง
ได้มาจริงนะครับ
บางพื้นที่บางจังหวัดพี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นนะครับบรรยากาศการที่เรามามีตติงว่าวนะครับ
ได้มาร่วมการร่วมงานมื้อนี้จริงนะครับ เออ ผู้ทุกคนว่าเสียเงินอยู่บ่หรือว่าบ่ไปลงซื้อดอกบ่ซั่นบ่แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งว่าวอยู่จุดจุดนี้ แล้วก็ แล้วก็จะมี อ่า เพิ่นเฮ็ดข้าวต้มให้กิน เฮ็ดกับข้าวให้กินยามเช้านะครับ เป็นงานของทีมงานช่างเบียร์ แล้วก็ทีมงานตระการพืชผล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลครับ เอ๊ย อำเภอตระการพืชผลครับ โทษหลายหลายครับ
ครับ อ่า
ตัวนี้ก็จะมี
ขอเรียนเชิญนะครับลงทะเบียนนะครับ
จะมียำ
หรือว่าจะจะ
เอ่ออาจารย์บาวิวนะครับ
รับประทานหรือว่าเครื่องดื่มนะครับเนาะ
นี่อาจารย์บาวิว
รับประทานข้าวต้มก็ได้หรือว่าเครื่องดื่มกาแฟ
นี่อาจารย์โยนะครับ นี่เสี่ยต้นกาแฟฮ้อนครับครับ
ชากาแฟนะครับ ทางเสี่ยแบงค์นะครับเพิ่นได้
โอ้อยู่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ได้บริการแล้วก็คุณต้อมนะครับ คุณต้อมแห่งบ้านตะแม่นะครับที่เดี๋ยว กับ
โอ้ใส่ยำ
อำเภอพนานะครับเนาะแต่อำเภอพนาน้อยนึงนะครับเพิ่นได้บริการทั้งข้าวต้มครับมาบริการพี่น้องของเฮาครับ
ผสมเลยครับ ผสมทั้งสองครับ
ครับขอเรียนเชิญครับ กินข้าวต้มแล้วลงทะเบียนนะครับเนาะ ถ้าลงทะเบียนแล้วถือว่าเบิด
ขนมปังได้เลยขนมปังครับมามา
ทุกคนแล้วนะครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับตัวผู้ลงทะเบียนนี่ก็คือบ่แม่นว่า มาเอาผู้ละสองสามใบนะครับเนาะ อ่า
นี่คืออาหารเช้า
ต้องมีตัวตนอย่างมาแล้วก็เอาไปสามใบแล้วก็
อาหารเช้าครับ ครับ
บ่บ่บ่อยากให้เอาเปรียบท่านนะครับเนาะ บ่เปรียบซึ่งกันและกันเนาะครับ ครับถ้าเฮาเห็นแนวนั้นมันก็จะเป็นคนเห็นแก่ตัวโพดนะครับเนาะ
อาหารเช้ายามเช้าเราก็จะมีข้าวต้ม
เหมือนว่าผู้หนึ่งเอ่อเอาสามใบจังซี่ผู้หนึ่งเอาสี่ใบจังซี่มันมันบ่แม่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ ให้สปิริตกับเจ้าของนะครับเอาคนละใบนะครับเนาะ ครับ บ่ครับ
มาจับรางวัลนะผม จับรางวัล
ขอความครับ
เจ้าลงยังไงวะเจ้า
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็บ่บ่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับเนาะเขาก็รับผู้ละใบหรือว่า
ตัวนี้คือ เพิ่นเอารางเอามาจับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ลงทะเบียนนะครับเนาะ
สนับสนุนโดยของบ่ไข่ไงนะครับของพี่อำนวย
หรือว่าท่านได้มาร่วมกิจการในมื้อนี้ในกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ
ของพี่อำนวยนะครับ
ได้อยู่นำกันสอดแจ้งนะครับเนาะ
พู้นเจ้าไปเบิ่งนำเขียวเบิ่งของไผบัดนี้ผู้ใดสนับสนุนไปเบิ่งเบิ่ง
การ โฆ บิดนี่สิมีสิทธิ์ลุ้นบ่นะครับ
เว้ยบ่แม่นว่าวอยู่พู้นบ่
แต่ละ
<laughs>
คือว่าแน่น่ะ
โอ้ไปเราไปเห็นแล้วล่ะ นี่ก็เป็นว่าวไฟเบอร์ ประมาณสามเมตรนะครับ ราคาน่าจะอยู่ประมาณเกือบ ผมบ่รู้ว่าแพงนะครับ น่าจะหลักห้าพันพู้นนะครับ
ผมมี
ตัวนี้ก็เป็นจุฬา
ผมเนี่ยเห็นวาวดวงหนึ่งครับเป็นรางวัลที่หนึ่งมาถึงว่าผม
สองห้องประมาณสองเมตร
คือที่นะผมจะเห็นนะครับผม ให้พี่นกโอ้ให้นกให้เบิ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งนกนกรางวัลที่หนึ่งให้เบิ่งเลยครับ
สองห้องอยู่ประมาณ สองเมตรห้าสิบเซน
รางวัลที่หนึ่งทางคุณ
เป็นว่าว เป็นว่าวที่เพิ่นเอามาตั้งโชว์นะครับ ให้พี่ๆน้องๆมาถ่ายภายในงานนะครับ นี่ นี่ นี่ก็เป็นบ่าวออยนะครับ
สวัสดีครับ
ฝากงานน้องได้เด้อครับ ผู้ใดอยากได้ว่าว ว่าวมีว่าวหยังแหน่ที่ขาย
ก็ว่าวจุฬาครับผม ว่าวสองห้อง ว่าวหาง ว่าวทุกชนิดอะครับผม
ติดต่อไส ติดต่อไปทางใด
ติดต่อที่ เฟซบุ๊กครับผม
อ่า ฝาก Facebook นะครับ Facebook ชื่อหยังครับ บอกพี่บอกน้อง
อ่า เด็กชายชานนท์ครับผม
เอ่อ เด็กชายชานนท์
แล้วก็ TikTok ครับ ว่าวอ๋อยคนอุบลครับผม
อืม ฝากได้เลยครับ ผู้ใดจะเข้ามาสั่งว่าวนะครับ ราคาถูกๆนะครับ ครับ ผู้ใดอยากสั่งว่าวพี่อ้อยก็สั่งได้เลยเด้อ
ขณะนี้ทาง คณะกรรมการหรือว่าผู้จัดการจัดงานก็
ใครอยากได้ฟรีก็ไปเรือนครับ
กำลังติดติดเบอร์อยู่นะครับติดเบอร์อยู่จุดเบอร์ไปนั่งลงทะเบียนไปนั่งนะครับ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งทีมงานช่างเดี่ยว
ลงทะเบียนแล้วจุดเบอร์แล้วครับทับไปเลยนะครับเนาะทับสลากไปเลยนะครับ กับรางวัลต่างๆ
มามีตติงว่าว
ครับผมขอต้นแต่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
ก็จะ
งามครับวาวดวงครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ
นี่ก็คือมีตติงอีหลีนะครับ
เพิ่นเดี๋ยวมาตั้งนะครับนะครับผู้ใดพบเห็นว่าอยู่ไปเบิ่งนะครับเด้อ
ก็คือตัวนี้น่าจะบ่ได้ปล่อยนะ เพราะว่า
ครับอยู่ ใกล้ๆกันนี่นะครับ
เพราะว่าว่าวอาจจะเอามาหลายนะครับ ก็เลยเอาว่าวไว้ข้างล่าง
สาวนะครับ
เอาไว้ข้างล่างเพราะหยัง ว่าวมันหลายนะครับ แบบย้านคนเหยียบก็เลยเอาว่าวไว้ข้างล่างนะ
กิจกรรมนี่ก็ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนมาเป็นของรางวัลรางวัลทุกๆท่านนะครับเนาะที่ผมได้อ่านรายนามมานี่
นี่ก็ ก็ เป็นว่าวตัวหนึ่ง
มีอยู่สามสิบกว่าท่านนะครับเป็นการสนับสนุนมา
น่าจะทำการแล่นแล้วนะครับ
ทางผู้จัดการจัดงานก็ขอขอบคุณขอบคุณครับ
แต่ก็น่าจะบ่ได้ปล่อยไว้ กลางคืนก็เลย เอาไว้รถนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พามาบุก ทีมงาน เดี๋ยวจะพามาบุกเต็นท์ทีมงานสร้างคมแล้วก็ทีมงานสร้างเจดนะครับ
วันนี้ก็ดีใจครับผมที่ที่เราพร้อมเพรียงกันนะครับผม
เบิดคืน
ผมเอ่อ
เบิดคืน
เบิดขึ้นสามรอบ
พี่รถนะครับเพื่อนหนึ่งนะครับมาจากเชียงโพเลียนะครับผม
นะครับ แล่นนี่บ่
ขาสาม
ของผมโว้ยบ่ต้องสืบเพิ่นยอม นะครับ นี่ก็
ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ
ก็
ที่เพิ่งมาเลี้ยงข้าวต้มครับย่ามเช้านะครับโดยว่าจะเป็นขนมปังนะครับ
น่าจะทำการแล่นแล้ว ไปต่อบ่ไหวก็หมายถึงแบบว่าอาจจะขาดบ่อยนะครับ ก็ บ่แล่นก็เอามาไว้ นะครับท่านผู้ชมไป
อ้าว โยกเอาปัญหาเด้อให้ท่านนั้นเด้อ
นี่ก็คือบรรยากาศ บรรยากาศภายในงาน
ท่านเด้ออาจารย์โยหันมาท่านเป็นอาจารย์จับก็ถือได้น่ะ
ก็คือ ก็คือว่า บางคนก็ทยอยขึ้นมารอจับฉลาก จับฉลากก็คือมีการจับรางวัลนะครับ อาจจะเป็นว่าวเป็นหยังเอาแบบรางวัลมาให้พี่ให้น้องได้จับกัน ก็อยู่ประมาณหลายรางวัล บ่าวเจ๋งก็เอาเสื้อมาหนึ่งตัวนะครับ ไปไสมาไสก็เอาเสื้อมาจับฉลากหนึ่งตัวทุกงานนะครับ ไอ้ตั้มยังบ่ได้ไปม้วนเชือกเดะ เห็นเชือกบ่ สิย่างไปอยู่พู้น ตัวนี้น่าจะเป็นรถเจ้าภาพ คือรถช่างเบียร์ ภายในรถ ภายในรถแบบว่า อืม ภายในรถ คนเฮ็ดว่าวก็จะรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ ก็สิเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ก็คือคนมักว่าวนะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนว่าวตัวนี้ก็ประมาณนี้ ผมจะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน งานอุบลหรืองานอยู่ต่างจังหวัดเขา เขา เขาอยู่กันจั่งใดนะครับ เวลาเขามางานมีตติงนะครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีดี เบิ่งรถคันนี้ นี่ก็คือคนมักว่าวอีหลี คนที่เขามามีตติงว่าวอีหลี อุปกรณ์ว่าวก็อยู่ อยู่ประมาณจั่งซี้เลย นี่ครับ นี่ อยู่ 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 อยู่ประมาณแบบนี้เลยนะครับนี่ ก็คือมีว่าวหลายหลายอยู่หลังรถ แล้วก็มีสนู นี่ครับ มีสนูหลายหลายเลยครับ นี่เบิ่ง เบิ่งเป็นชิ้นเป็นอันเลย ค่อนข้างจะเกือบสิบชิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่นอาจจะมางานมีตติงแหน่นะครับ อาจจะถือไม้มาเหลานะครับ เหลากลางคืน เหลาว่าวเล่นไปนำ พี่น้องน้องสังเกตเบิ่งเนี่ย นี่ก็คือไม้ ไม้ ไม้ที่เหลาเฮ็ดว่าวนะครับ นี่ นี่ครับ น่าจะเหลากลางคืน หรืออาจจะเหลามาแต่บ้าน อาจจะเอามา เอามาขึ้นมัดโครงยามกลางคืนนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็สุดยอดแรงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีของกินยามเช้า บางคนก็เอาของมาขายกิน เอามาขายภายในงานนะครับ ประมาณจั่งซี้ ไป เดี๋ยวจะพาไปทักทายพระอาจารย์อามนะครับ นี่อาจารย์อามนะครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อให้ลงทะเบียนทุก
เมื่อคืนนี้แล่นแล่นจักเทื่อครับผม
ห่วยจุฬาสามเทื่อบ่
ท่านนะครับเพื่อ มีโอกาสนำกันนะครับเนาะครับ
แล่นสามเทื่อขึ้นบ่
คืนนี้รวมขายของของมัน
เสี่ยงโชคเบิ่งครับ เจ้าหน่อยว่า
ไอ้ทอม
บ่ได้ลงทะเบียนบ่ได้น้ำหมู่บ่แม่นนะครับเนาะเฮาก็เสี่ยงโชคเบิ่งนะครับโชค
ก็เลยเอาลงไปเลย
ภายในงาน
หน่อยโชคหลายครับแล้วแต่บุญวาสนาเนาะครับเนาะ
ภายในงานก็ ประมาณนี้นะ
ครับสำหรับเอ่อมื้อนี้ก็ เมื่อคืนนี้เฮาก็ได้
ภายในงาน เห็นว่าวเบิดอยู่เนาะ
มีบุญอยู่นะครับบุญหูบุญตาครับ
ภายในงานก็จะแบบประมาณจั่งซี้
ครับได้เมาบุญปากครับบุญปากก็มีครับ
ก็ถือว่าเป็นกัลยาณ
เออบุญหูบุญตาคือได้ยินเสียงสนุวาวนะครับเนาะเป็นคือบุญหูของเฮา
กัลยาณมิตรนะครับที่ดี ครับงานมีตติง
แล้วก็บุญตาของเฮาก็ได้เบิ่ง
การจัดงาน
แสงสีเสียงนะครับ
ต้องจั่งซี้ครับ ต้องมีคนมาตุ้มมาโฮมหลายหลายคน
ที่ บนท้องฟ้าเดียวนี้นะครับก็เป็นบุญตาของเฮานะครับ
นะครับ ครับ
ก็งานที่ปีหนนะครับเนาะ
ให้ลูกให้หลานให้พี่พี่น้องได้รับชมกันนะครับ
จังได้มาพบมาพอกันครับ สำหรับ
โอเค
มิสติ้งวาว
สำหรับมื้อนี้ก็อำลาด้วยคลิปนี้นะครับ ไผเข้ามาแล้ว
ก็บ
อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ
่มีไผเฮ็ดคือนะครับเนาะ
อย่าลืมฝากกดแชร์
สำหรับนอกจาก
สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมฝากกด Subscribe
นอกเหนือจาก ชมรมคนฮักว่าวได้มาร่วมพล
เวลาผมลงคลิปนะครับ
กันอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะ
มันจะได้แจ้งเตือนไปโทรศัพท์พี่น้องทันทีตึ้งนะครับ พี่น้องจะได้เห็นคลิปผม
มีมากหน้าหลายตามีคุณครูบาอาจารย์
คนแรกทันทีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้
ทั้ง ไฟเล็กไอนะครับเนาะผู้ที่ยังฮักว่าวอยู่ก็
อำลาด้วยว่าวอยู่บนท้องฟ้า นี่นะครับ ว่าวอยู่บนท้องฟ้าให้พี่ได้เห็นน้องมึงนะ
ให้ลูกให้หลานเบิ่งต่อไปนะครับสืบทอดต่อไปเป็นการอนุรักษ์คือกันนะครับหรือว่า
ว่าวอยู่บนท้องฟ้า
เป็นเชิง นักท่องเที่ยวนะครับเนาะ
ก็จะได้ประมาณจั่งซี้นะครับพี่น้อง นี่ก็คือก็เหลือรอดยามเช้าอยู่ประมาณครับหลายตัวนะครับหลายตัว แล้วก็ <laughs> ลงยามกลางคืนอาจจะคล้องกันลงยามกลางคืนอาจจะเกี่ยว
กระดาษลงลงรายชื่อนะครับ
พันกันยามกลางคืนลมอาจจะ เบิดเป็นบางช่วงยามกลางคืนที่บ่ได้แล่นก็
กระดาษลงรายชื่อมา ทาง อยู่ทางไหนเนาะครับ
น่าจะอยู่ประมาณบ่ได้แล่นนะ ผมคาดสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ประมาณสักร้อยกว่าตัว
นี่นี่หาหากระดาษลงรายชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่น้ำกันกับกับหมองรับ
นะครับที่บ่ได้แล่นนะครับ
อยู่กับหมองหมองรับเลยครับเด้อ
อ่ะสวัสดีครับ